เฮ้ยแก ฉันได้ข่าวว่าที่ไม่ได้ประกวดมิสแกรนด์ไม่ใช่หรอ เธอไม่ลงประกวดหรอ
ฉันสิลงเลยตีแต่ละมือเตเร่นฉันก็เลี้ยงแต่งัวฉันก็บ่งามแหม
เธออยากงามบอฉันมีแนวดีเธอเอาไปใส่นี่ สบู่นี่ สบู่โสมก็สบู่บริโภค
เอียงนี่
ใส่ละงามแต่สิเธอที่สวย
แมนบอเออฉันสิใส่
แมน
ฉันสิใส่
แค่นี้ล่ะ
หมายเลข1นางสาวอัปรีแซนโซโครกมิสแกรนด์กาฬสินธุ์ค่ะ
หมายเลข2นางสาวจันไรยังไงก็ที่หนึ่งค่ะ มิสแกรนด์กรุงเทพ
อยากจะสวยเป็นมิสแกรนด์ต้องใช้สบู่เบอร์รี่เพิร์ล สบู่โสมใช้สำหรับถูผิวกลาย สบู่มังคุดสำหรับถูผิวหน้า สวยเด้งค่ะ อยากสวยเป็นมิสแกรนด์ต้องใช้แบรนด์เบอร์รี่เพิร์ล นะคะ